สัญญาความจำ สัญญาความจำเนี่ยอยู่ที่สมอง นะ แต่ เวลาจำไม่ได้จิตก็บอกว่าจำไม่ได้ บางที เราเห็นหน้าคนเราก็นึกชื่อไม่ได้ อันนี้ก็เป็นส่วนสัญญาเหมือนกันนะสัญญาความจำ <coughs> แต่ไม่ใช่จิต เกี่ยวกับสมอง เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาสมองด้านความจำ เราก็จำชื่อไม่ได้ อะไรอย่างนี้เป็นสัญญา แต่ว่า ตัวจิต ก็จะบอกว่าเราเนี่ยจำไม่ได้ หรือที่จำได้เราก็บอกว่าเรานี้จำได้ ถ้าเราแยกจิตออกมามันจะเป็นส่วนของสมอง ที่มีความจำต่างๆไอ้ตัวที่ยึดว่าเรา จำได้จำไม่ได้ตัวนี้มันนะ เป็นตัวเรานี่แหละ ก็เป็นอุปทาน เห็นไหมว่าถ้าคนมีปัญหา การเดินการทรงตัวการเดิน เดินไม่ได้เราเดินไม่ได้ก็คือร่างกาย ไม่ใช่ใจ ใจก็อยากจะเดินได้ หรือพูดได้ชัด ก็สั่งไปที่สมองสมองไม่ทำงาน ก็ส่งไปตาม ระบบประสาทไม่ได้ มันแยกกันอย่างจะเห็นชัดๆแสดงว่าไม่ใช่เรา อย่างถ้าจิตเรานิ่งก็เห็นว่ามันไม่ใช่เรา แต่จิตเราไม่นิ่งก็เป็นเราเลยมันเร็วมาก เป็นเราของเรา อันนี้คือขั้นสูงสุดที่เราจะปฏิบัติให้ถึงคือนิพพาน แต่ในเบื้องต้นนี้เราต้องสร้างความดีก่อน สร้างบารมี อย่างพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ท่านสร้างบารมี ของท่านเป็น บรมโพธิสัตว์เจ้าอะไร สร้างบารมีเมตตา สร้างบารมี ช่วยเหลือประชาชน เป็นที่รักของประชาชน ก็เป็นบารมีท่านสร้างมานานนะ ทุ่มเทกายใจมานานละ พระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์เนี่ย คู่กับ พระพุทธศาสนามานำพระพุทธศาสนา ตั้งแต่พระนารายณ์มหาราชนี่ก็ ศรัทธาเลื่อมใสในพุทธศาสนามาก ช่วงนั้นศาสนาคริสต์ก็เข้ามาแล้ว พระองค์ก็ให้โอกาส ศาสนาคริสต์มาเผยแผ่ด้วย แต่ว่าศาสนาคริสต์ก็ต้องการที่จะเปลี่ยน กรุงอยุธยากรุงศรีอยุธยาเป็นศาสนาคริสต์ทั้งหมด จึง กลับเรียนท่าน นะให้ท่านเปลี่ยนศาสนานี่แหละ <coughs> ท่านก็บอกว่าเอา เราก็ยังมองศาสนาของท่านเป็นศาสนาที่ดี นะทำไมท่านไม่มองศาสนาเราให้เป็นที่ดีบ้าง ก็คือ ให้โอกาสทุกคน ที่สร้างความดี ใครนับถือศาสนาไหน ก็ไม่ห้าม พระองค์ก็ศรัทธาเลื่อมใสแนบแน่นในพุทธศาสนา นี่ถ้าพระมหากษัตริย์ทรงเปลี่ยน เป็นศาสนาอื่นนี่เราทุกวันนี้ก็ลำบากเหมือนกัน ข้าราชการก็ต้องเปลี่ยนตามนะ โอกาสที่ พุทธศาสนาจะเจริญก็ยากต้องอาศัย ความศรัทธาของพระเจ้าแผ่นดินทุกพระองค์นะ ท่านเป็นพุทธมามกะ คุ้มครอง พระพุทธศาสนาให้ยังยืนถาวรมาจนปัจจุบัน ในว่าสมัยสุโขทัยอู่ทองอยุธยา รัตนโกสินทร์อย่างเงี้ย อย่าง ในฤดูนี้ก็ฤดูทอดพระกฐินพระราชาก็ ถวายกฐินไปตามวัดต่างๆไปแล้วพระองค์เองก็มีถ้าเป็น วัดหลวงพระองค์ก็พระราชทานไป บางกฐินต้นนี่จะเป็นกฐินที่พระราชา ไปทอดตามวัดลาด ไปทอดตามวัดลาด ปีนี้มันจะไปทอดที่วัดหนองประพง วันที่27 ตุลานี่แหละพระองค์จะเสด็จไปเองพร้อมพระราชินี เป็นครั้งแรกก็นานแล้วเนาะ สมัยหลวงปู่ชาก็ พระราชินีไปเสด็จตัดลูกนิมิต แล้วก็พระราชทานเพลิงหลวงปู่ชาก็นั้นกันในหลวงพระราชินีเสด็จเอง นะพร้อมจะเป็นพระเทพนะ แล้วก็มายุคนี้ก็ไม่ใช่ว่าพระมหากษัตริย์จะได้ไปไหนง่ายๆเนาะก็ต้องมีกำหนดการ อันนี้ ท่านกำหนดจาก พระองค์มาชงพระราชเลขาแจ้งโดยตรง โดยก็คงจะเตรียมงานกันอยู่ นั่นจะได้ว่าพระราชาได้ทรงมีศรัทธาเลื่อมใสในพุทธศาสนามานะทุกพระองค์ พระพุทธศาสนานี่ ได้รับการปกป้องคุ้มครองนับถือ โดยพระราชา พร้อมทั้งบรมสารีวงศ์แล้วก็ ประชาชนนี่ก็เริ่มใส่ตาม นั้นองค์ที่เป็นหัวหน้านี่ นะสำคัญ ถ้าระบบพระมหากษัตริย์ยังไม่อยู่ก็คุ้มครองพระพุทธศาสนาอยู่ เมื่อพุทธศาสนามีโอกาสคนจะปฏิบัติ ธรรมะรู้ธรรมเห็นธรรมก็มีโอกาส งั้นตั้งแต่พระราชาทุกพระองค์นั้น ทรงมีความสงสัยในพระศาสนาทุกพระองค์ทีเดียว อย่างมาก วันนี้เราก็มาระลึกถึงรัชกาลที่ 9 ที่พระองค์ได้สวรรคตไปแล้วไป สู่สวรรคาลัยไปแล้วเนี่ยแต่ก็ระลึกถึงความดี ของท่าน การระลึกถึงความดีของบิดามารดาผู้มีพระคุณนั่นน่ะ แสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทิตา เมื่อเรามีความกตัญญูกตเวทิตา ต่อผู้มีพระคุณ ที่ให้กำเนิดชีวิตของเรา หรือผู้ที่ให้ความร่มเย็นเป็นสุขในแผ่นดิน ของประเทศไทย ประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่ เรามีความอบอุ่นนะอันนี้จะเป็นบารมี ของ พระศาสนาของพระมหากษัตริย์ ของคนในชาติที่สามัคคีกัน สิ่งที่มีก็คือความอบอุ่นใจ เมื่อเราเดินทางไปไหน ใกล้ๆเมื่อเรา เหยียบพื้นแผ่นดินไทยแล้วเราจะมีความอบอุ่นนะ อบอุ่น จิตใจขึ้นมา ถ้าเรา อยู่ในศีลในธรรมแล้วเป็นอย่างนั้น ธรรมะจะรักษาผู้ ประพฤติธรรม แห่งความกตัญญูกตเวทีจึงเป็นเครื่องหมายของคนที่ มีความดีมีศีลธรรมนั่นเอง ก็ขอให้เรานั้นรักษาคุณงามความดีของเราไว้ ทำบุญวันนี้ก็ถวายเป็นพระราชกุศลแก่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่ท่าน สวรรคตไปแล้วนะแต่ว่า ดวงจิตของท่านนั้นยังอยู่ ยังรับรู้ในความ รักที่ประชาชนที่มีต่อท่าน ทุกแห่งหนก็ทำบุญ ให้ท่านไปท่านก็มีบุญอยู่แล้วล่ะ สูงขึ้นไปแล้วมีบุญมากกว่าเราแต่เราก็ระลึกถึงท่านอีกถวายอีก เราก็อนุโมทนา บุญความดีกุศลที่ท่านทำเอาไว้แล้วด้วย ท่านทำความดีมามากเราก็สาธุกับคุณงามความดีนั้น และสิ่งต่อไปคือเราก็ต้องปฏิบัติมีเมตตากรุณา ตาม พระองค์ไปด้วย ต้องปฏิบัติตามไป ขอให้ พวกเรานั้น ตั้งจิตอธิษฐานในการสร้างความดีในวันนี้ อนุโมทนาความดีของท่านแล้วก็ถวายบุญกุศลให้ท่านอีกพวกเราก็จะมีบุญมากขึ้นไป บุญกุศลนี้แหละจะเป็นที่พึ่งที่พิงของเราในชาตินี้แล้วก็ชาติหน้า ชาติหน้าก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้ก็ได้ ก็ขอให้เราได้ตั้งใจ ปฏิบัติภาวนามีสติสมาธิ นะเจริญพร